เอาไปสังกุ้อยู่นนี้ชิมดูก่อนชิมดูก่อนนี่แหละกระดองไม้หรอสิเจ้าไม่ใช่ดอกไม้แน่นะแค่หอดกินได้แค่หลอ ลองฟิวชิมดูสิชิมดูสิลูกข้าวน่าจะมาก่วนต่น้ำลองด้ทำไมเบลอเขายังม่มา ุ้งซกุ้งผัดซอสมะขมมน้องครับไม่ได้สั่งข้าวไปไหมข้าวข้าวหมูนึงข้าวมะกี่ครับครับกับจะมดกวนอล้วนี่ชมดกวนนี่ นั่นยกนั่นอไน้องอ้ยร่มนะน่ะอ้อลมพัดไฟมพัดไปมากไอ่ไอ่บ่ลมก็ลมลมพัดไปขนานนี้แท้โอ้โห่านเล 对，乖，慢慢就暖了，